เจ้าจมได้ยังจมหลาย
เอาพอแต่ไหน
บ่ที่ไทยเอง ไทยคลิปวิดีโอเลย
คนไปอยู่ข้างนอกไปข้างหน้า
มันเรียก แฟนไม่ตาม คนถ่ายรูปไปยิ้ม
เอาดีๆนะอย่าให้เขาเห็นหน้า
เห็นหน้าชัดเจนแล้ว
อย่าให้ลูกเห็นหน้านะ โอ้โหอะไรตรงนู้นบอกว่ามีหน้า
ข้างหน้าเนี่ยเห็นปลายไผ่ว่อนๆแล้วเด้อนี่น่าจะเป็นบ้านคนแล้วนี่เนาะเขางามจะเนาะเงินผู้ใดเนาะโอ้ เอาบักเมฆเปิดเลย มาจากไหนเนาะนี่
เพื่อนหลังไงสยาเต็มรั้วกระเบื้องทุกมือ
เอามารวมกันก่อนมารวมกันโอ้ได้ที่นี่หนทางนี่น่าจะเข้าท่ามาตั้งแต่พุ่นแล้วบ้าน
มาจากเมือง
เมืองมันพ้นท้องพุ่นละ ไกลๆพุ่นละได้ยินข่าวว่า บ้านนี่
เป็นบ้านไม้
ขึ้นบ้านไม้ใส่กระเบื้องเต็ม เออ เจ้าของบ้านเพิ่นคือจังชื่อว่านายเกษมสุขศรีสุขบอกครับ ทัศนี พงภูมิบอก พงธานีเนาะโอ้ยลมพัดหูบดีเนี่ยแกแล้ว
มันแม่นแม่นพักอยู่บ่
แม่นตัวว่ามันแม่นมองนี่แล้วคือบ้าน
ก็บ่บ่หลงตัว
บ่หลงแล้วนี่กินเขาว่ามาทางนี้นะจำต้นไม้นี่ได้อยู่นี่
ขันว่าได้ขันว่าได้ได้เบื้องขันว่าได้ถาม
ถามว่ามาโลดโอ้เดี๋ยวมันเหนื่อยดิ
ก้อนเงินก้อนคำมานำบ่
เอามาอยู่เด้เรา นี่
ไปได้มานำบ่
ได้ ได้มาอยู่พูดรับทราบเบิด
ของกินของอยากได้มานำบ่
เอาได้มาอยู่พ่อเบิดอยู่
ได้มาขันว่าเป็นของคำของคุณของดี
เออ
นี่ราคามาจากจากเมืองมันคำท่อง มาแล้วก็ที ได้ล่างแล้วก็ไทยเอาได้บาท
โอ้
บ้านไทยเอา
ให้เจ้าของบ้านคนไทยเอาค่อยข้าวบริวารบ่
ไทยพวกขายไปขาบริวารทั้งหลายมา ให้มีความสุขอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ในบ้านหลังนี้
พ่อใหญ่ดี
ให้มีความสุขความเจริญ
ออกมาจะไหนอนุญาตให้ข้ามให้คูณอยู่บ่
ว่าสิมาคำมาพูด
ก็คิดว่าจะค้ำจะคูณนั่นแหละอยู่นี่
เย็นเป็นสุข
เออพาเขาร่ำเขารวย
ให้หลานให้ร่ำให้รวย
อืมให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรง
มาแข็งแรงดีกับที
ไปไป
เจ้าพ่อหัวหน้าให้
ว้าว
เจ้าของขึ้นมาทุกคนของบ้าน
แต่ละเจ้าของคนนี้บ่สองคนนี้บ่ขึ้นไปหันบัด
มา ตักน้ำให้เมียเป็นพุทธ
คนละทาง
คนละขา
เอาเอา พระว่าสั้นก็สิมาค้ำมาคูณเด้อ
ดึงดึงขาส่ง
มาพาเขาหาเขามี ถ้ามีนี่ได้อย่าเก็บอย่าจน เอาเอา ใส่ดีนะ เอาข้างนี้บอก
อีกเอาไปอีก
เอาข้างนี้ เออเอาเท
ใครเอาบัตร
เอาใครเอาคอยพาพวกข้าบริวารเด้อบาทนี้
เดี๋ยวเด้อเอาเงินซะก่อนมาเอาเงินซะก่อน
เด้อ เออข้าข้าบริวารนี่ก็ใครเอาเด้อความเป็นข้า
ยัดนี่เดี๋ยวเอาเอายัดใช่เลย
เออสุขภาพแข็งแรงโอ้ทางมีนี่ได้ตัวนี้ วิธีวิธีตัวนี้
ใครเอา มาฝั่งนี้
เพิ่นจะตีรถเพิ่นเพิ่นเสียแนวดีๆเขานี่เพิ่นสิล่ะ
อย่าพิมพ์นั่น
เอาขึ้นเลยว่า ขึ้นเลยขึ้นเลย เอาขึ้นได้เลย เอาขึ้นเอาขึ้นได้เลย เอ้าบอกตีเลยเหรอ
แม่บ้านใครวะนี่วะ
เอาใครเอาคุณแม่ ยินดีต้อนรับเด้อผมมาตะกวงตะไก่เอา ผมมาตะบ้านกำเมืองพ้องเอา อยู่ดีมีแห้ง เอา ไป ไป เอา
ตายแล้วมันมาเกิดขึ้น
เอา ดีมีแห้งเด้อผมมาอะไรมาก เอาดีมีแห้งเด้อ
ยืนแอบอยู่ได้
เพราะว่าเกิดนี้ติด
โอเคนะอีแมวไปใส่
ดีมีแห้งเด้อ
ถ้าขวนมาให้แน่เด้อ
เอามาเร็วมาขึ้นกันหมด
ถ้าขวนนะ
ดีมีแห้งดีมีแห้งเอาไอเอาพงบ่เพ่ไทยหมอน ตะบนจุดถ่ายตะบนเอา
ไปผ่านมานะ
เอาหมดเอาผ้ามาผมดู เอาเว้ยโอ้ยที่ออกงานดีด้วย
เห็นแล้วโอ้ยหวานแล้ว
มาหมู่เฮาเนาะ
หวานแล้ว
อุ้ยเดี๋ยวเด็กเขาต้องมี
แน่เบิดแล้ว
ของยางเลยจะฝ่ามาเด้อต่อคิวเด้อต่อคิว
พอแล้วข้างยาง
ยางเดี๋ยวมามาเอางานที่ไทยเอาดิ
ข้างยางไปบางหันเขาเดิน
เอา
ไปเอาเอาเมียที่ลูกเอาเมีย
โอ้โหงานเลย
ไปเข้าไปเข้าไปเลยเดี๋ยว เข้าไปเลยเข้าไปย่างไปเลย
สีมงคลสีมงคล
มาเลยมา
ไปกินของไทยแล้วเออหิวคอเราบ่ตะไคร้ตะกวงเนาะ มามามา เอา เอา
มาเร็ว
ไป เอาใหม่ได้ป่ะ เอาไปย้อนมาหรอขึ้นแล้วบ่
แล้ว
เอาได้ได้ได้อยากอยากอยากเอาคำมาพูดนะ
ได้ยินมาเสือมันว่าสองไม้เป็นสีแดงมันว่า
เบิดแล้ว แล้วล่ะเดี๋ยวแป้งนี่รอท่าใส่แป้ง
แป้งมาท่า
อ่ามาแป้งมาใหญ่
สิขันไปได้ยัง
เบิ่งตาออกอยู่เลยเอาตาไม่ได้ที่ท่า
แล้วอันนี้ใหญ่ยาวมันตาออกที่จะคือใหญ่ออก
ท่า
เออ
แก้มท่าแก้ม
ทาแป้งนอนกว่า ทาแป้งแล้วนอนเขาว่าดิ โอ้ยหมดไปมีแล้วพ่อใหญ่นี่ เอาใส่เป็นตา
ขันแล้วใกล้ขันแล้ว
ลูกจะเตี้ย
เนี่ย
แจ้งลูกขึ้นมา
โอ้ยนอนเมื่อยเนาะมาเมื่อยเมื่อยบ่
แต่เมื่อมาแล้วมาเบิดขึ้นสอดแจ้งเดี๋ยวมาหอด
โอ้โทษแสดงว่ามาไกลเลย
สามโมงเช้าจังเก้านาฬิกาพอดี
เออลูกเราบ่นี่
ลูกแล้ว ฝันขึ้นนี่ ฝันดีประหลาดต่าง ฝันว่าได้ขี่สร้างออกจากนครหลวง ฝันว่าเนื้อข้าข้างกลางดอนสมุทรใหญ่
เออ
ไปกับไปบ่ได้เมื่อหนาบ่ใส่การนอนในผีนอนฝันนอน
นอนผีแล้วบ่ไปใส่แล้ว มาอยู่น้ำลูกน้ำหลานผีแล้วป้าเขาขับเขาพูดเนาะ
พูดให้ลูกหลาน
เออป้าเขาหาเขามี
ไป
ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเนาะเอาสันเนาะ
มีแห้งอยู่
เอามีคนเรียนแล้วตามัน นี่ก้อนหยังนี่
เงิน
อันนี้ก้อนเงิน อันนี้ก้อนหยังนี่
ก้อนข้าว
ก้อนค
อันนี้ก้อน
ำอันนี้ก้อนหยังนั่นนี่
ก้อนเสา
ก้อนเสาบ่เอาเด้
เอาไปทิ้ง
บ่เอาเอาทิ้ง
บ่เอาสม
บ่
เอาไปหน่อยพี่ไปทิ้ง
เอาไปทิ้งเลยไม่เอาก้อนเศร้านี่
บ่เอาไปเอาไปทิ้ง
เอาไปทิ้งเอาแต่ก้อนเงินก้อนสื่นก้อนทองนี่แล้วก้อนคำนี่แล้ว เอาเรื่องมาโรยโได้
มันขึ้นมาแต่ว่า
โมโหแล้วมันก้อนเสาเอานี้
เอาไป
เอานี้จากเนี่ยเอานี้จากเนี่ย
ก้อนอันนี้จะเกินเอาไปบอกได้ก็เอาไป
ก้อนเสาเอาไปเอา
มันเหมือนคล้ายๆแต่งงานแต่งงานใหม่เนาะ
มาอีกที่พื้นหนึ่ง หมดแล้วมาเราอีกพื้นหนึ่ง
อันนี้เอาไปให้ร้านไผ่
ลาบ่ เดี๋ยวเอาหมวกอ้าว
ตาตาแต่งหลุด
จับลูก จับแขนก็ได้ จับข้างล่างสิ
มันเก็บโต๊ะ
จ้า
ผู้ชายจับเพิ่งนี้จับไต
เออ ผู้ผู้ชายข้างบนผู้หญิงจับข้างล่าง
ปิดสวิงหน่อย นี่นี่หมดนี่ ถ่ายไปเด้อช็อตนี้เด้อ
เขาทำเขาถ่ายเลยมีกล้องถ่ายไหม
ใช่เอา
เราถ่ายเลยมันไม่ติดเบอร์เนี่ยไม่รู้ว่าใครทงถ่าย
ป่านนี้แต่ต่อไปว่ามีพิธีแนวนี้ดิ
โอ้ยหายากกว่าจะ
กองกองถ่ายมี
ไม่ใช่ซื้อ รถดิ
กองถ่ายมีมีแต่กองหนุน
ฮะ
ห่วยห่วยผูกแขนแม่ลืม
ถูกแขนห้ามบอก
เออ
ฟังไม่ใช่
ลืมข้าวด้วย
ถูกแขนก่อน เอาสองเสียเนาะ
เป็นเดียวกัน
เงินใส่มันต้องข้ามใส่ ถูกสักวันเนาะ
ไปเส้นเดียวพอ
ไปเส้นเดียวเอามาเส้นเดียวก็มาเส้นเดียว เอา มาค่าขึ้น เชียงเชียงดวงเกะกะ
คิดว่าทำมากค่ะถึงจะได้เขา
คือเก่าตัวเข้าคือเก่าตัวทำเศรษฐกิจบ่
ตาม ทางจิตติตามปริตังธนันโต
เอาน้ำเหล้าที่ไหน
สัพเพกาเม เจจันเต มาเมเตระ จะกาเมตโลนะคังอนุเจหวะตุ เต ภุมาจย ตุ อันตลังพลังเดียวคำผูกไว้พระเจ้าจันไทย บอกว่าโยสวัสดีเมืองพันปีก็บอกมีคอยไพ่มาต้องเจ้าจึงนำโย แก้วสองคำที่ได้นำเจ้าเดินมาให้สักคำไปต้องไป อยู่หลังไหลมาที่ได้มีสักดาที่องอาจจักทั้งพวกผู้ญาติพี่น้องที่ได้แจ้งของฝากมาหาจักทั้งพันลายาอันงามนมน้อยนาเสื่อมท่านของข้าให้เจ้าได้เป็นนกแก้ว
แข็งแรง
ดี ยกเสาหนึ่งขึ้นให้เจ้าได้งัวแม่ไล่ยกเสาสองขึ้นให้เจ้าได้ควายเขาย่องยกเสาสามขึ้นให้เจ้าได้ของเสากำยกเสาสี่ขึ้นให้เจ้าได้คำเก้าหมื่นยกเสาห้าขึ้นให้เจ้าได้ล้านเงินมาเมียยกเสาหกขึ้นให้เจ้าได้เมียงาม มานอนเยี่ยมพางยกเสาเจ็ดขึ้นให้เจ้าได้พาไปมาแจงพาแรงพาง่ายยกเสาเจ็ดเสาแปดเสาเก้าเสาสิบเสาสิบเอ็ดเสาสิบสองให้เจ้าได้มาม้วนหัวกล้วยเข็มขอบสร้างมาออกเงินน้องเงินคำกองพ่อแบกเสาคำยาได้แตกเสาแหกเสายาได้เทส่วนเสาขวนให้เจ้ามันแจ้นให้เจ้ามันปันแทนเล็กแดงให้เจ้าแข็งปันแทนหินลาดให้เจ้ามันปันเดียมอาจเสาสุเมธให้เจ้ามาจำเริญหงเงื่อนเงื่อนกวางวาม มาเยอะ ขวนเอ้ยขวนเจ้าไปตัด
เลย
อยู่ป่าน้ำมันก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ขวนเจ้าไปตัดไม้เสาขวนเจ้าอยู่ป่าหญ้าแปดก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ว่ามาเยอะขวนเอ้ยขวนจะไปตัดไม้เสาขวน
ขวนมานะ
กลางน้ำนะ
มามามาหลาย
มาสา
มานะขวัญมา
มาเยอะขวนเอ้ยขวนจะไปตัดตรงตัดขอนตัดขามเศร้าโยโคกน้อยน้อยได้ยินเสียงพามกูเอิ้นเหมือนน้ำ แม่นเจ้ามา ว่า
ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญเอ้ยมาส่งเฮือนซ่านบ้านใหม่ใส่สันนางใส่กระเบื้องเต็มแผ่นพื้นหาบมุงกระเบื้องดินขอมีหอเห็นหลังสูงความภาคห้องมาเขียนยิงอาสนัยให้ในเฮือนองน้ำบ่อแก้วหลังนี้แล้วพอหมอบให้แล้วแก่ลูกทั้งสองให้จะอยู่ปกป้องกินท่านจะให้ให้จะได้ยาน้ำเยืนยิงเทียนดาดาวาม มาเยอะ
มาเด้อขวัญเอ้ย ไปยิงปูยิงปลาที่ไหนก็ให้มานะ อืม เออ มานะขวัญนะ
เห็นหน้าลี่แย้มแย้มน้ำก็ให้เจ้าขวัญเจ้าสาว
มาหาความมี
เครื่องสู่ให้เจ้ามาขวัญจะไปหาข้าแดนไก่ประเทศต่างขวัญเจ้าย่างคำน้ำทะเลกว้างยันไก่ขวัญจะไปหาเล่นดอนหาเที่ยวไปคนเดียวเลาะดินเอียดแล้ว ให้เจ้ามาว่ามาเยอะขวัญเอ้ยเสาเฮือนเจ้าพ่อสักลาบสร้างเฮือนเจ้าพ่อสร้างเข็มเส้นเฮือนเจ้าพ่อสร้างแกนหลังในแท้นอนอยู่สำบายว่ามาเยอะขวัญเอ้ยหันจะมาหอนแล้วให้เจ้าอยู่สำบาย ไม่ว่าบันตลายโยสุขีที่กายโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พลัง วันใดมาก มากไม่ดีมาก
ไม่น่า
ไปว่าเนี่ยมันยายเยอะ
ที่ว่าจะถูกหวยตัว เอาแค่นี้วะ เอาเอาแค่หวยเยอะๆนี่วะ สุขภาพแข็งแรงนำเลยที่
แล้วแต่จะใส่ เราอ่ะ
ไปกันกันจังเลยอ่ะ เออเกี่ยวดูกับเต่ามาเด้อ ทำกันเดี๋ยวไรได้แฝงมาเต็มกำเต็ม
โอ้ยลืม อยู่ข้างบนก็มี
อยู่ข้างบน
ใส่ไม้ก็ได้ใส่ไม้อีกเอาไป ฝากไว้ก่อนได้สิบล้านเมื่อไหร่จะโมคืน
คิดออกร้องเหรอ
อ้าวตาดีแต่มันมองไม่เห็นทีนี้
โอ้ย
นี่แหละ
เอาพอเขายับออกเลยทีละ ใจเย็นก่อน เอานี่ก่อนอ้าวก่อนให้ดีคนเด้อเอาเสียงรักษาคนทั้งหลาย มองปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันลูกเต้าทุกคนเด้อให้รับให้รู้สุขภาพแข็งแรงทำมาหากินเด้อเงินทองไหลมาเทมาให้ผมมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเด้อ ปัง เฮงเด้อ
ยากละที่มึงละโอ้โหแต่ได้นะอะไรเนี่ย
สุขภาพแข็งแรง
จะได้ใช่ไหม
นู่น
ไม่เคยโอ้โห
ไม่ทราบว่าธรรมยุทธ์อะไรไม่ได้
เขาเขาเก็บคืนเดียว
ส่งขึ้น
บ้านเราบอก
ส่งคืนทับตัว
เอออีกสิบล้านจะมาคืนนะ บริหารครอบครัวถ้า ถ้าคิดว่าไม่เก่งนะให้เข้าพ่อที่บริหาร ถ้าจะให้เก่งจริงๆให้มัน ได้เยอะกว่าพ่อ
พอถึงทีแล้วเดี๋ยวกินข้าวร่วมกันร่วมกันหลายๆคน
โน่โน่ นี่
ขนาดเรายังไม่มีปัญญาเลยอายุแค่นี้
อันนี้ก็หันมาได้
แต่ว่าเขาเก่งอยู่นี่นี่ โลกมันพัฒนา
บ้านดังใหม่เลยวันไปเลย